5 คนนี้ ไม่ใช่เด็กธรรมดา พวกเขาเกิดมาพร้อมสติปัญญาที่เหนือมนุษย์ และความลับที่ไม่ควรมีใครรู้ คืนหนึ่ง ข้อมูลต้องห้ามปรากฏขึ้น พร้อมชื่อของผู้หญิง ที่พวกเขาไม่เคยพบหน้า เธอคือใคร และเหตุใดข้อมูลของเธอถึงถูกลบออกจากโลกนี้ เมื่อระบบรักษาความปลอดภัยพังลง และปืนถูกยกขึ้น เด็กทั้งห้าต้องเลือก ความจริง หรือชีวิตของแม่ที่ไม่เคยกอด ถ้าพวกเขาหยุด เธอจะหายไปตลอดกาล แต่ถ้าเดินต่อ ความลับของมหาเศรษฐี จะถูกเปิดเผยด้วยเลือด ดูจนจบ เพราะตอนสุดท้าย จะทำให้หัวใจคุณหยุดเต้น ฝนตกหนักในคืนที่มืดสนิท เสียงหยดน้ำกระแทกหลังคากระจกดังรัว อากาศเย็นจัดจนผิวหนังรู้สึกตึง ในคฤหาสน์เงียบงัน แสงไฟสีขาวสะท้อนพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ กลิ่นโลหะจากระบบรักษาความปลอดภัยลอยปะปนในอากาศ เด็กทั้งห้าคนนั่งล้อมโต๊ะอัจฉริยะ ดวงตาเล็กแต่เฉียบคม ไม่มีใครพูด แต่ความคิดเคลื่อนไหวรวดเร็วกว่าสายฟ้า เด็กชายคนโตขมวดคิ้ว ภาพข้อมูลหลายร้อยชิ้นซ้อนทับในสมอง เสียงหัวใจของเขาเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เด็กชายในชุดศิลปะการต่อสู้กำมือแน่น รับรู้แรงสั่นสะเทือนจากพื้น มีใครบางคนเคยยืนตรงจุดนี้มาก่อน เด็กหญิงสวมหมวกเบเรหลับตา กลิ่นน้ำหอมจางบางแล่นเข้ามาในความทรงจำ เป็นกลิ่นที่ไม่เคยลืม เด็กชายใส่แว่นเลื่อนนิ้วบนจอ ตัวเลขและรหัสไหลผ่านอย่างไม่หยุด ลมหายใจของเขาหนักขึ้น เด็กหญิงที่นั่งหน้าคอมพิวเตอร์เอียงศีรษะ เสียงไฟฟ้าแผ่วเบากระซิบข้อมูลลับ ระบบเริ่มต่อต้าน ทันใดนั้น จอทั้งหมดสั่นไหว ไฟในห้องกระพริบถี่ ความเย็นแล่นขึ้นตามสันหลัง อากาศเหมือนถูกบีบอัด แรงกดดันทำให้หูอื้อ ชื่อหนึ่งปรากฏบนหน้าจอ ไม่ใช่ชื่อของผู้หญิงในฐานข้อมูล แต่เป็นรหัสที่ถูกลบไปแล้ว เด็กทั้งห้าสบตากัน หัวใจเต้นแรงพร้อมกัน ความจริงเริ่มก่อตัว เสียงฝีเท้าดังจากโถงทางเดิน ช้า หนัก ใกล้เข้ามา ประตูเหล็กอัตโนมัติหยุดทำงาน กลิ่นสนิมคละคลุ้ง ระบบปิดตัวเองทีละส่วน เด็กหญิงกระซิบเสียงแผ่ว คนคนนั้นยังมีชีวิต ความเงียบปกคลุม ก่อนที่จอหลักจะเปิดขึ้นอีกครั้ง ภาพของผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏ ใบหน้าเลือนราง ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความเจ็บปวด ในวินาทีนั้น เด็กทั้งห้ารู้สึกเหมือนลมหายใจหยุดลง ร่างกายเย็นชา แต่หัวใจกลับร้อนแรง เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้น ระบบรักษาความปลอดภัยถูกเจาะทะลุ มีใครบางคนกำลังเข้ามา และความจริงเกี่ยวกับแม่กำลังจะถูกเปิดเผยในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดเสียงสัญญาณเตือนทวีความดัง ไฟสีแดงหมุนช้าไปทั่วห้อง พื้นหินอ่อนสั่นสะเทือนเบา อากาศอับชื้นเหมือนมีใครหายใจใกล้ผนัง เด็กชายคนโตยืนขึ้นทันที ดวงตาแข็งกร้าว ภาพอนาคตสั้นๆว่าผ่านในสมอง เขาเห็นเงาผู้หญิงล้มลง เห็นเลือดหยดบนพื้นสีขาว เห็นประตูที่ปิดไม่ทัน เหงื่อเย็นไหลลงขมับ มือสั่นโดยไม่รู้ตัว เด็กชายในชุดศิลปะการต่อสู้ก้าวไปข้างหน้า ฝ่าเท้าแนบพื้น รับรู้แรงกดดันจากอีกฝั่งของกำแพง มีคนมากกว่าหนึ่ง หัวใจเขาเต้นแรง สัญชาตญาณร้องเตือน เด็กหญิงสวมหมวกเบเรลืมตาช้า ดวงตาแดงราวกับผ่านความฝันร้าย เสียงผู้หญิงคนหนึ่งเรียกชื่อเธอ เสียงนั้นสั่น เต็มไปด้วยความกลัว และความรักที่ขาดหาย เด็กชายใส่แว่นกดแป้นพิมพ์เร็วขึ้น ตัวเลขเริ่มผิดปกติ มีใครบางคนลบข้อมูลแบบเร่งรีบ ระบบป้องกันชั้นในถูกทำลาย กลิ่นไม่ลอยมาแต่จมูกทำให้แสบคอ เด็กหญิงหน้าคอมพิวเตอร์กัดริมฝีปาก หูฟังส่งเสียงแหลม เหมือนการร้องขอความช่วยเหลือ เธอได้ยินเสียงหายใจหนัก อยู่หลังประตูเหล็ก ใกล้เกินไป ภาพผู้หญิงบนจอสั่นไหว ดวงตาเธอหันมามองตรง เหมือนมองทะลุออกมา มือของเธอเคาะกระจก ช้า แต่ชัดเจน เด็กทั้งห้ารู้สึกเจ็บหน้าอก ความทรงจำที่ไม่เคยมี กลับชัดเจนราวกับเคยเกิดขึ้น ประตูด้านข้างส่งเสียงแตก เศษโลหะกระเด็น ลมเย็นพุ่งเข้ามาอย่างรุนแรง เงาร่างสูงปรากฏ ปืนในมือสะท้อนแสงแดง สายตาไร้ความลังเล เด็กชายคนโตอ้าปาก แต่เสียงไม่ออก ลำคอแห้งผาก ในเสี้ยววินาทีเดียวกัน ภาพสุดท้ายปรากฏในสมองของเขา ผู้หญิงคนนั้นกำลังถูกพาออกไป และไม่เคยหันกลับมาอีก หัวใจเขากระตุกแรง ร่างกายแข็งค้าง ขณะที่เสียงปืนถูกง้างขึ้น และความจริงที่ถูกปิดซ่อนกำลังจะแลกมาด้วยเลือดเสียงโลหะเสียดสีกันดังแหลมทำให้แก้วหูสั่น ลมหายใจติดขัด เด็กหญิงคนเล็กเผลอกำมือแน่น ปลายนิ้วเย็นเฉียบ เหมือนจับความว่างเปล่า เด็กชายในชุดศิลปะการต่อสู้ขยับตัว กล้ามเนื้อเกร็ง รับรู้ทิศทางการเคลื่อนไหวของศัตรู แรงกดดันในอากาศหนักขึ้น เหมือนมีใครกดศีรษะให้ต่ำลง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เด็กชายใส่แว่นเหลือบมองจอ ข้อมูลบางส่วนฟื้นกลับมาเอง รหัสที่ไม่ควรมีอยู่ ตัวเลขเหล่านั้น เชื่อมโยงไปยังสถานที่เดียว สถานที่ที่ถูกลบออกจากแผนที่ เด็กหญิงสวมหมวกเบเรสะดุ้ง ภาพในหัวเปลี่ยนไป ห้องแคบ มีกลิ่นยาฆ่าเชื้อ เสียงร้องไห้แผ่วเบา ดังซ้ำในความทรงจำ เสียงของแม่ เด็กหญิงหน้าคอมพิวเตอร์กระซิบ สัญญาณชีพยังอยู่ แต่ลดลงอย่างรวดเร็ว เหงื่อไหลตามแนวสันหลัง เสื้อผ้าแนบติดผิว อากาศร้อนอึดอัด เงาร่างถือปืนก้าวเข้ามาอีกก้าว รองเท้ากระทบพื้น ดังชัดเจนในความเงียบ เด็กชายคนโตยกมือขึ้น สมองทำงานเร็วเกินปกติ ความเจ็บแปลบแล่นผ่านขมับ เขามองเห็นเส้นทางหลบหนี แต่ต้องแลกด้วยบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่มีใครอยากเสีย ไฟทั้งหมดดับลงทันที ความมืดกลืนกินทุกอย่าง กลิ่นฝุ่นลอยคละคลุ้ง เสียงหายใจถี่ ดังรอบทิศ แยกไม่ออกว่าเป็นของใคร จอภาพเปิดขึ้นอีกครั้ง แสงสีฟ้าส่องใบหน้าเด็กทั้งห้า ซีดขาว ผู้หญิงคนนั้นขยับริมฝีปาก ไม่มีเสียง แต่คำพูดชัดเจน หนี ในขณะเดียวกัน เสียงปืนลั่นขึ้นในความมืด สะเทือนจนพื้นสั่น และบางอย่างในคฤหาสน์กำลังพังทลายลงอย่างไม่อาจย้อนกลับแรงสะเทือนจากเสียงปืนยังค้างอยู่ในอากาศ กลิ่นดินปืนผสมกลิ่นฝุ่น แสบจมูกจนต้องกลั้นหายใจ เศษกระจกตกกระทบพื้น แตกกระจายรอบเท้า เสียงแหลมบาดใจ เด็กชายคนโตทรุดเข่าลง ฝ่ามือแนบพื้นเย็น รับรู้แรงสั่นที่ยังไม่จาง เด็กชายในชุดศิลปะการต่อสู้ขยับตัวเร็ว บังร่างเด็กหญิงคนเล็ก กล้ามเนื้อเกร็งจนสั่น เด็กหญิงสวมหมวกเบเรกุมขมับ ภาพซ้อนทับในหัวถาโถม ห้องขัง โซ่เหล็ก เสียงร้องที่ถูกกดไว้ เด็กชายใส่แว่นหายใจถี่ นิ้วกดแป้นพิมพ์ทั้งที่จอมืด ระบบสำรองเริ่มตอบสนอง ไฟฉุกเฉินสีส้มสว่างขึ้น เงาทุกเงายืดยาวบนผนัง ดูบิดเบี้ยวผิดรูป เงาร่างถือปืนหยุดนิ่ง ลมหายใจของเขาหนัก เหมือนกำลังลังเล เด็กหญิงหน้าคอมพิวเตอร์เงยหน้า หูฟังสั่นเบา สัญญาณชีพเปลี่ยนจังหวะ หัวใจของใครบางคนเต้นไม่สม่ำเสมอ จังหวะนั้น ตรงกับในจอ เด็กทั้งห้ารู้สึกเหมือนมีเชือกมัดอก หายใจได้ยาก อากาศหนาแน่นขึ้น ประตูอีกบานเปิดออกช้า เสียงบานพับครูดทำให้ฟันกระทบกัน กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงขึ้น ปะปนกลิ่นเลือดจาง ลอยมาตามลม เด็กหญิงสวมหมวกเบเรกระซิบชื่อหนึ่ง เสียงสั่น เต็มไปด้วยความกลัว เงาร่างอีกคนปรากฏ มือเปื้อนเลือด เสื้อคลุมสีเข้ม ดวงตาคู่นั้นมองเด็กทั้งห้า เหมือนมองสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ ความตึงเครียดกดทับทุกคน เด็กชายคนโตยืนขึ้นอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ภาพความจริงเริ่มชัด ผู้หญิงคนนั้น ไม่ได้หายไป แต่ถูกซ่อน เสียงฝีเท้าเร่งขึ้น หลายคู่กำลังมุ่งตรงมาที่ห้องนี้ เวลาเหมือนหยุดนิ่ง ก่อนที่ทุกอย่างจะเคลื่อนไหวพร้อมกัน เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา หนัก ถี่ เหมือนหัวใจหลายดวงเต้นพร้อมกัน อากาศในห้องอึดอัด ความร้อนสะสมจนผิวหนังแสบ เหงื่อไหลเข้าตา เด็กชายใส่แว่นเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดง เส้นเลือดปูดจากความเครียด ระบบสำรองเปิดเต็มรูปแบบ ผนังด้านหนึ่งสั่น กลไกที่ไม่เคยถูกใช้งานเริ่มทำงาน พื้นแยกออกเป็นร่องยาว ลมเย็นพุ่งขึ้นจากด้านล่าง กลิ่นสนิมและความชื้น เด็กหญิงหน้าคอมพิวเตอร์รู้สึกเจ็บที่หู เสียงสัญญาณทับซ้อนกัน ข้อมูลร้องตะโกนพร้อมกัน เด็กชายในชุดศิลปะการต่อสู้กัดฟัน รับรู้แรงสั่นสะเทือนจากทุกทิศ มีคนล้อมรอบ เด็กหญิงสวมหมวกเบเรหลับตาแน่น ภาพในหัวเปลี่ยนเร็ว ห้องทดลอง แสงขาวจ้า เสียงกรีดร้องถูกกลืน มือของเธอสั่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ความกลัวฝังลึกเกินจะต้าน เด็กชายคนโตยกศีรษะ สายตาแข็งกร้าว ตัดสินใจในเสี้ยววินาที เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดเฉียบพลัน เหมือนสมองถูกฉีก เลือดอุ่นไหลออกจากจมูก แต่ภาพที่ได้มา ชัดเจน โหดร้าย ผู้หญิงคนนั้นถูกมัดกับเตียงโลหะ ข้อมือมีรอยช้ำ ดวงตาเปิดกว้างด้วยความหวาดกลัว เครื่องจักรล้อมรอบร่างเธอ สายไฟพาดผ่านผิวหนัง เสียงชีพจรดังผิดจังหวะ เด็กทั้งห้าสะดุ้งพร้อมกัน หัวใจบีบแน่น เหมือนถูกบังคับให้เห็นความจริง เสียงระเบิดดังสนั่น ผนังอีกด้านพังลง เศษปูนกระเด็น ควันหนาทึบปกคลุมห้อง ทำให้หายใจติดขัด แสบคอ เงาร่างหลายเงาพุ่งเข้ามา เสียงตะโกนปะปน ความโกลาหลปะทุ ในความวุ่นวายนั้น จอหลักยังเปิดอยู่ ภาพผู้หญิงคนนั้นกระตุก ริมฝีปากเธอสั่น ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนพยายามส่งสัญญาณบางอย่าง และบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น ในอีกไม่กี่วินาทีต่อจากนี้สัญญาณบนจอสั่นแรงขึ้น ภาพแตกเป็นเส้น เสียงไฟฟ้าหวิดหวิวบาดหู เด็กหญิงหน้าคอมพิวเตอร์ร้องเบา มือกดที่ขมับ ข้อมูลทะลักเข้ามาโดยไม่ขออนุญาต หัวใจของผู้หญิงคนนั้นเต้นถี่ เร็วผิดธรรมชาติ จังหวะเริ่มสับสน เด็กชายใส่แว่นเบิกตากว้าง ค่าชีพจรพุ่งสูง แล้วตกฮวบในชั่วพริบตา อากาศรอบตัวเย็นวาบ เหมือนอุณหภูมิถูกดูดออก ลมหายใจกลายเป็นไอ เด็กชายในชุดศิลปะการต่อสู้ทรุดตัว เข่ากระแทกพื้น แรงสั่นสะเทือนพุ่งผ่านกระดูก เด็กหญิงสวมหมวกเบเรกรีดร้อง ภาพในหัวท่วมท้น เข็ม สายไฟ เสียงหัวเราะเย็นชา เด็กชายคนโตจับศีรษะตัวเอง ความเจ็บปวดแล่นรุนแรง เหมือนสมองถูกบีบจนแตก แต่เขาเห็นชัดกว่าทุกครั้ง ห้องใต้ดินลึก ประตูเหล็กหลายชั้น รหัสเดียวกับที่เพิ่งปรากฏ เขาได้ยินเสียงแม่ เรียกชื่อพวกเขาทีละคน ทั้งที่ไม่เคยพบกัน เสียงนั้นสั่น อ่อนแรง ใกล้จะขาดหาย ในเวลาเดียวกัน เครื่องจักรส่งเสียงเตือน แสงสีแดงกระพริบถี่ แรงดันไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สายไฟสั่น กลิ่นไหม้แรงจนแสบจมูก เด็กหญิงหน้าคอมพิวเตอร์ตะโกน ระบบกำลัง overload การตัดการเชื่อมต่อทำไม่ได้ พื้นสั่นอีกครั้ง รุนแรงกว่าเดิม เพดานร้าวเป็นเส้น เงาร่างถือปืนถอยหลัง สีหน้าตื่นตระหนก แผนการหลุดจากการควบคุม เด็กทั้งห้ารู้สึกพร้อมกัน บางอย่างกำลังถูกบังคับให้เลือก ระหว่างความจริง กับชีวิตของแม่ เสียงหัวใจจากจอ เต้นช้าลง ช้าลง และแสงสีขาวจ้าก็ปะทุขึ้น กลืนทุกอย่างในห้อง ในวินาทีเดียวแสงสีขาวค่อยๆจางลง ความเงียบไหลกลับมาแทนที่เสียงโกลาหล กลิ่นไม่ยังค้างในอากาศ แต่ลมหายใจเริ่มนิ่งขึ้น หัวใจที่เต้นระรัวค่อยๆกลับสู่จังหวะเดิม เด็กทั้งห้าลืมตาพร้อมกัน พื้นเย็นสัมผัสฝ่ามือ ยืนยันว่าพวกเขายังอยู่ตรงนี้ จอหลักเปิดขึ้นอีกครั้ง ไม่สั่น ไม่กระตุก ภาพชัดเจนอย่างไม่เคยเป็น ผู้หญิงคนนั้นนอนนิ่ง สายไฟถูกปลดออก แสงอ่อนสะท้อนใบหน้าที่อ่อนแรง ดวงตาเธอค่อยๆเปิด น้ำตาไหลช้า แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เด็กหญิงสวมหมวกเบเรก้าวไปข้างหน้า หัวใจสั่น เสียงเรียกแม่หลุดออกมาเบา ผู้หญิงคนนั้นยิ้ม แม้แรงจะเหลือน้อย มือสั่นยกขึ้นช้า เด็กทั้งห้ารู้สึกพร้อมกัน ความว่างเปล่าที่เคยอยู่ ถูกเติมเต็มในวินาทีนั้น ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำถาม มีเพียงความเข้าใจ แสงเช้าส่องผ่านกระจกแตก อบอุ่น เงียบสงบ ในคฤหาสน์ที่เคยเย็นชา ความรักเริ่มหายใจอีกครั้ง และจากวันนั้น เด็กทั้งห้าไม่เพียงรู้ว่าพวกเขาเป็นใคร แต่รู้ว่าพวกเขามาจากหัวใจดวงเดียวกัน